ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราเคยพูดดีๆแล้วมันไม่ได้ผลน่ะแล้วทำไมเราถึงคิดว่าการพูดจาแย่ๆใส่คนอื่นน่ะมันถึงจะได้ผล เราอาจจะต้องเรียนรู้ในการหาวิธีใหม่ที่จะสื่อสาร ถ้าสื่อสารแล้วไม่ได้ผลลัพธ์สิ่งที่เราควรทำก็แค่หยุดสื่อสารแค่นั้นเอง ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนแปลงใครขนาดนั้น ถ้าเราบอกว่าเราหวังดีกับใครสักคนหนึ่งอะแล้วการหวังดีของเรามันไปทำร้ายจิตใจคนอื่นอะเราอาจจะต้องเรียนในเรื่องของความหวังดีใหม่ เราอาจจะเป็นคนที่หวังดีได้ แต่จะต้องเรียนรู้ในการสื่อสารออกไปแล้วให้เฮลตี้กับใจคนอื่นมากขึ้น อันนี้เรียกว่าวุฒิภาวะในการอยู่ร่วมกับคนอื่น พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากพอ เราจะต้องเข้าใจในสิ่งนี้ ถ้าบอกว่าหวังดีแต่ทำร้ายคนรอบข้างหมดเลย หวังดีแต่ไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเลย ไม่รู้ว่าจะหวังดีไปทำไมถูกต้องปะแต่ถ้าเราบอกว่าเราหวังดีกับใครสักคนหนึ่งจริงๆอะเราอาจจะไม่ต้องพูดคำว่าฉันหวังดีกับเธอนะ คนที่เขารับสารไปเขาสามารถรับรู้ได้เอง